สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวรถ Naked สวยๆ อีกหนึ่งคันนะครับ เพิ่งเข้าใหม่ Kawasaki Z800 ตัวนี้ปี 2015 นะครับ ใครชอบสีเขียวมาดูนะครับ ผมว่าถูกใจแน่นอน รถค่อนข้างใหม่ครับ เหมือนรถใหม่เลย ไม่ถึงหมื่นโลนะฮะ ใช้งานน้อยสายจอดจริงๆนะครับ ของแต่งมีมาให้ครบนะครับ เริ่มกันเลย ก้านเบรกก้านคลัตช์นะครับ พับได้งาน CNC นะครับ ปลอกแฮนด์แต่งสีทอง แฮนด์แต่งก็สีทองนะครับ กระจกแต่งมาให้ครบ ชิวหน้า K2 นะฮะ ใหม่เอี่ยม ไฟใสๆเลยนะครับ เหมือนออกรถใหม่ ราคาประหยัดไปเป็นแสนนะครับ การ์ดหม้อน้ำก็มีให้นะครับ ล้อสีทองทำมาสวยมากนะครับ มีน็อตทองแต่งเกือบรอบคันนะครับ สวยจริงๆอันนี้ เครื่องเดิมครับ ไม่มีแกะนะครับ ใสๆสะอาดสะอ้านนะครับ มีท่อแท้โยชิมุระนะครับ R11 มาด้วยนะครับ คุ้มแน่นอน ราคาก็ไม่แพง กันลื่นขั้นถังนะครับ กันรอยเข็มขัดเบาะสวยนะครับ ฝาครอบท้ายรถแต่งตูดมดให้ ท้ายสั้นทะเบียนนะครับแต่งให้เรียบร้อยเลย ไฟเลี้ยว LED โซ่สเตอร์เต็มนะครับ รถใช้น้อยครับ เครื่องสวยสมบูรณ์มากเลย สีเดิมๆจากโรงงานทุกชิ้นนะครับ แผงคอคอนโซลสวยมากนะครับ ตัวดักเลี้ยวซ้ายขวากันล้มนะครับ ตัวดักล้มดักเลี้ยว สะอาดสะอ้านครับ ไม่มีล้มหนักนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ มาดูไมล์กัน คันนี้ 9,800 นะครับ ใหม่จริงๆนะครับ มาเห็นตัวจริงใหม่กว่าในวิดีโอเรานะฮะ ลองสตาร์ทกันดู ทีเดียวติดนะครับ เสียงนุ่มๆ สไตล์ท่อโยชิ เสียงนุ่มๆ แน่นๆ รอบมาเร็วติดมือ สวยถูกใจแน่นอนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับ เช็คระบบของเหลว ระบบไฟทุกจุดนะครับ ก่อนส่งถึงมือลูกค้านะครับ รับประกันให้ 30 วัน มีปัญหายกรถถึงที่บ้านนะครับ เรามี service นะครับ หรือสนใจคันอื่นนะครับ inbox เข้ามาคุยกับเราได้นะครับ เงื่อนไขตอนนี้ก็ค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีนะครับ เกือบทุกคันเลยนะครับ มาคุยกับเราได้ วันนี้ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ